สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตัดหญ้าสวนมะพร้าวกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูหน้างานก่อนนะครับ อันนี้หญ้า ก็ เทียมหน้าอกเลยนะครับ ความสูงของหญ้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้รถตัดหญ้า คันนี้ครับ คันนี้ ก็ ใช้เป็นใบตัดหญ้าของรถไถเลยนะครับ ลุยกันเลย กำลังเครื่องนะครับไม่ต้อง แย่งกันว่าระบบขับเคลื่อนกับระบบตัดหญ้านะครับผมแยกไปเลย ก็เครื่องก็เร่งได้เต็มที่เลยนะฮะระบบขับเคลื่อนก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารอบ รอบเครื่องจะได้ทันกัน ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะฮะมาตัดหญ้ากัน มาหน้างานจริงเลยนะครับหญ้าก็ไม่ได้ตัดมาหลายเดือนแล้ว ก็สูงบาง บางที่ก็ทุ่มหัวไปแล้วนะก็ โดยมากก็อยู่ประมาณหน้าอกเอวนะครับ ก็ถ้าใช้เป็นเครื่องสะพายก็ พอได้เหนื่อยแล้วฮะ ก็ลุยกันเลยอ่ะ ก็ผ่านการตัดไปแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาการตัดอยู่ประมาณสิบกว่านาทีนะฮะ ก็ หญ้านะครับ เอ่อมองให้เห็น อันนี้มันเป็น เนินไถนะครับ รถลงไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ต่างระดับรถมันเล็กนะครับติดลม ผมก็เลยเว้นช่องกลางไว้ ผมตัดรอบต้นมะพร้าวนะครับ ก็ ดีกว่าใช้มีดครับดีกว่าใช้เครื่องสะพายนะครับ เพราะว่าการทำงานมันทำงานได้เร็วกว่านะครับแล้วก็ การเหนื่อยมันเหนื่อยไม่ไม่เหมือน ใช้เครื่องสะพายตัดหญ้านะครับ อันนี้ ก็ อาจจะขาดบ้างไม่ขาดบ้างนะครับ ดูจากลักษณะต้นหญ้านะฮะ โดยรวมแล้วส่วนมากจะขาดนะครับไอ้ที่ไม่ขาดนี่คือ รถเดินไวนะครับ แล้ว กันชนหน้ารถมัน ช่วงนี้ฮะ มันกดหญ้าให้ต่ำลง เลยไม่ถึงใบพัดนะครับ ไม่ถึงใบตัดหญ้า ก็ โดยรวมแล้ว ระดับระดับหญ้าที่ตัดนะครับ ก็สูงระดับ ฝ่ามือได้นะครับ ประมาณสักสิบกว่าเซนนะฮะสิบ สิบห้าเซน ความสูงนะครับก็คือ เอาไว้ล้มหญ้าสูงๆนะครับท่วมหัวได้แน่นอน ลุยได้นะครับโอเค